สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์วิธีการ ดึง statement นะครับหรือว่าการเดินบัญชีย้อนหลังนั่นเองนะครับผมจากแอป SCB Easy Easy นั่นเองนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าขอ statement เนาะถ้าปกติเราจะขอ statement จากธนาคารใช่ไหมก็จะเสียค่าอัตราค่าบริการ 100 200 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับย้อนหลังอันนี้ผมลองใช้แล้วย้อนหลังได้โอ้โหเกิน 6 เดือนนะประมาณย้อนหลังประมาณ 2 ปีเลยนะครับผมก็ อันนี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับผมมันจะ พอเรา ขอ statement ปุ๊บมันจะส่งเข้าอีเมลเราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ใช้ password ก็คือวันเดือนปีเกิดก็คือรหัส 8 หลักนะครับ เปิดไฟล์ PDF เข้าไปดูผ่านอีเมลที่เราลงทะเบียนแอป SCB นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูเลยกันเลยทีเดียวโอเคครับเปิดแอป SCB มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่ บัญชีของฉันนะครับมุม ล่างนะครับมุมล่างจะเห็นเป็นรูปสมุดเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมแตะเห็นไหมครับเห็นแตะนะครับเป็นรูปสมุดใช่ไหมฮะเป็นรูปสมุดบัญชีนะถามพินหรือว่าถามสแกนนะครับผมสแกนนิ้วมือของผมรหัสเข้ามาแล้วนะครับในส่วนนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปที่ ในส่วนของเงินฝากของฉันนะครับผมแตะไปเลยครับแตะไปตรงนี้นะครับผมเงินฝากไปที่ บริการอื่นๆเห็นไหมครับ3จุดตรงนี้ครับเห็นไหมครับ แตะเข้าไปเลยนะครับผมแล้วมันจะ pop up ขึ้นมาบอกว่าขอรายการเดินบัญชีนะครับผมแตะเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับก็จะเข้ามาหน้าจอนี้ให้เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการขอ statement หรือว่ารายการเดินบัญชีย้อนหลังที่เราอยากได้ว่าจะเอาช่วงไหนเดือนอะไรไงเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนาะสินเชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะผมเลือกเป็น เดือนเมษายนเนาะ ย้อนหลังสัก 6 เดือนนะครับผมเดือนเมษายนมีไหนเอ่ยโอเคปุ๊บ ถึงเดือนตุลาคมเนาะน่าจะประมาณ 6 เดือนนะถ้าผมไม่ผิดไม่พลาดอะไรนะ ก็เลือกช่วงเวลานะครับผมที่ต้องการขอ statement ย้อนหลังนั่นเองนะครับส่งไปที่นะครับอันนี้ที่ผมเบลอไว้นะครับผมก็เป็น อีเมล Gmail ผมที่ได้สมัคร แอปสมัครลงทะเบียนแอปของ SCB นั่นเองหรือว่า Internet Banking นั่นเองนะครับก็คือเขาจะมีอีเมลที่เอาไว้แจ้งเตือนอะเวลาเราเปิดแอปใช่ไหมครับมันจะแจ้งเตือนว่าเอ้ยตอนนี้มีคนเปิดแอปอยู่นะหรือว่าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆเปิดแอปอยู่มันจะแจ้งเข้าไปในอีเมลนี้ก็อีเมลเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่ครับก็จะส่งเข้าไปเป็นไฟล์ PDF ส่งเข้าไปในอีเมลของเรานั่นเองนะครับโอเคส่งคำขอนะครับผมปุ๊บนะครับผมส่งคำขอปุ๊บนะครับผมเห็นไหมครับก็เสร็จเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับช่วงเวลานะครับเมษายน 63 จนถึงตุลาคม 63 นั่นเองครับส่งคำขอเรียบร้อยเห็นเป็นสีเขียวติ๊กถูกเห็นไหมครับผมอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ อีเมลของเรานะครับว่ามีไฟล์ส่งเข้ามาหรือไม่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มีอีเมลเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นหัวข้อ subject บอกว่า SCB Easy Net SCB Easy App Your Account Statement อะไรอย่างเงี้ยนะครับแอป SCB Easy จัดส่งรายการเดินบัญชีอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟล์ PDF แนบมานะครับก็จะเป็น statement ของแต่ละเดือนนะครับผมเดือน April ก็จะ1ไฟล์เดือนอะไร เดือนเมษาพฤษภา1ไฟล์เดือนพฤษภา1ไฟล์เดือนมิถุนา1ไฟล์จนไปถึงเดือนตุลาคมที่ ผมร้องขอในส่วนของ statement ไปนะครับผมก็จะเป็นทั้งหมด5-6ไฟล์หรือเปล่า5-6ไฟล์นะครับ1เดือนต่อ1ไฟล์นั่นเองนะครับผมก็เปิดเข้าไปปุ๊บก็จะแนบไฟล์มาให้นะครับผมเนี่ยครับก็จะมีข้อความบอกว่าทางด้าน SCB ก็ได้จัดส่งเกี่ยวกับรายการการเดินบัญชีของคุณเรียนคุณตึ๊ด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 อะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็จะบอกแนะนำวิธีการเปิดไฟล์ว่าเปิดอย่างไรเพราะว่าทุกไฟล์ของ PDF ที่ส่งมามี password ติด password นะครับผมโดยที่ format ที่จะ8หลักนะครับ password 8รหัส8หลักที่จะต้องเอาไปใส่ข้างในแต่ละไฟล์แต่ละไฟล์ก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองซึ่งพศ ปีเกิดต้องเป็นคศนะครับคริสตศักราชนะสมมุติว่าเกิดปี 2012 2012 วันโลกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม 2010 อะไรเงี้ย 2020 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่วันเดือนปีเกิดไปก็คือวันแล้วก็เดือนแล้วก็ปีนั่นเอง8หลักนะครับผมมี format ให้แนะนำมานะครับสำหรับในอีเมลนะครับผมก็จะบอกไว้นะครับผมอ่ะในส่วนนี้ก็มาลองเปิดดูนะครับไฟล์ April แล้วกันนะครับเปิดไฟล์ April เนาะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้น ในส่วนของการไฟล์ได้รับการป้องกันรหัสผ่านเห็นไหมครับเราก็ใส่ วันเดือนปีเกิดเลยของเรานะครับรหัสผ่านนั่นเองนะครับผมใส่ไปละ เปิดปุ๊บ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเป็นไฟล์ที่เข้ารหัสไว้นะครับผม ก็นี่ครับก็จะเป็นรายละเอียดแจกแจงว่า statement นะครับว่ามีรายการอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับโอนเข้าถอนออกนะครับผมในส่วนของการหักค่าธรรมเนียมอะไรช้อปปิ้งออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับใคร เราโอนไปหาใครบ้างเราโอนใครโอนมาหาเราบ้างนะครับเราสามารถดูรายละเอียดในส่วนของ description หรือว่ารายละเอียดของรายการต่างๆได้เลยครับว่าเป็นในช่องทางไหนบ้างนะครับผมเงินเข้ามาในช่องทางไหนบ้างออกไปในช่องทางไหนบ้างนะครับผมช่วงเวลาไหนวันไหนนะครับผมบอกหมดนะครับบอกหมด บอกวันและเวลานะครับละเอียดมากๆละเอียดมากๆนะครับผม รายละเอียดในส่วนของเอกสารตรงนี้สามารถปริ้นนะครับ PDF ปริ้นเป็นกระดาษแล้วก็เอาไปแนบในส่วนของการทำธุรกรรมต่างๆเนาะธุรกรรมของเพื่อนๆนะครับแนบอ้างอิงนะครับธุรกรรมต่างๆทางการเงินเนาะแล้วก็ ที่สำคัญคือฟรีครับฟรีเราทำด้วยตัวเองฟรีครับฟรีตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเราทำผ่านแอปของเรานะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมไปที่ธนาคารก็อาจจะเสียค่าน้ำหมึกค่ากระดาษของเขาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีค่าบริการปริ้นอะไรของเขาก็จะ 100 บาท 200 บาทปริ้นด่วนอะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้ก็ได้มาครบถ้วนนะครับผมโอเคครับหวังว่ามีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ